เอาละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็จะมาบันทึก story สักหน่อยว่า ID รองของเรา 80 นะครับผมก็ ID นี้ซื้อมาประมาณ 500 ซื้อมาตั้งแต่เวล 44 นะครับผมก็วิ่งเวลมาเรื่อยๆเวลมาเรื่อยๆวันนี้แหละ 80 แล้วเพราะว่ามีโบ 300 กิจกรรมตีรถนะครับผมก็โบ 300 ทั้งที จัดไปนะครับ ก็หลังจาก 80 ก็คงจะมี คอนเทนต์เล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่แหละหลักๆก็บันทึกคอนเทนต์ด้วยนะครับ Let's go เย้ 80 แล้ว Let's go Let's go โอเค เวล 80 ปุ๊บ นี่เลย quest ปลดไปก็วิ่งไม่ถึงหรอก ก็รับไว้เฉยๆนะครับ นี่ทีเด็ดของเรา ก็คือของรางวัลเวล 80 นะครับผมก็มี ตัง 8M แล้วก็นกคิง 4 กล่อง แล้วก็ใบบัฟใบจิวอีก 10 ใบ โอเค กดรับ เราจะเปิดเลยนะครับ นี่เรียบร้อย 80 แล้ว ไปหาที่เปิดก่อน ไปเปิดตรงไหนดีวะกล่องนกคิงเนี่ย ตัวหลัก โอ้โห ไม่อยากจะพูดเลยตัวหลัก ยับตัวหลักอะ ผมบอกเลย เราจะมาแก้มือตัวรอง หาที่เปิดก่อน เปิดตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แหละ แอบเปิด โอเค let's go กล่องแรก เปี้ยงล้อ เอ้ย ของดี อันสอง เปี้ยงล้อ เฮ้ย ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลายกับฟิล์ม เปี้ยงหัว เฮ้ย ล้อ สุด บอกเลย สุดจัด ล้อเล่นปะเนี่ย เฮ้ย ดวงเรามาว่ะ ดวงมาจริง ยังไม่พอครับ คอนเทนต์ฉลอง 80 ก็จะมีสั่งเวยรถอีก 1 คันนะครับ เฮ้ย ดวงดีแบบนี้ต้อง 12 แล้วแหละ ก็จะมีสั่งเวยรถ 1 คันนะครับ ผมก็ไม่ได้ขับหรอกคันนี้ เอามาตีเล่นให้ดูเฉยๆ ก่อนจะตีก็ซื้อคาก่อน เราตั้งคาไว้ในตลาดแล้วนะครับ คาตอนนี้ก็ราคาถูกมากประมาณ100K 200,000 100 200 แต่เราตั้งไว้แล้วครับ จะกด 12 ทั้งที จะกด 12 ทั้งทีเราต้อง เอาไหนวะ 1212 นี่ไง เราเอาตัวหลักเราตั้งไว้นะครับ 1212 จะกด 12 ทั้งที โดนแน่ พร้อมยัง ไอ้ทำใจไว้แล้วล่ะ ใจคอไม่ดีเลย ไป เฮ้อ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็ทำใจไว้แล้วแหละ ก็ไม่เป็นไร บ๊ายบาย